สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเรื่องการหาลิมิตในรูปแบบ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ กับ infinity ส่วน infinity นะคะ ด้วยกฎโลปิตาลนะคะ ถ้าลิมิต f(x) ส่วน gx เมื่อ x เข้าใกล้ a อยู่ในรูปแบบ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ หรือ infinity ส่วน infinity นะคะ จะได้ว่าลิมิต f(x) ส่วน gx เท่ากับลิมิต f prime x ส่วนด้วย g prime x นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จงหาค่าลิมิต ห้าเอ็กซ์ บวก สองเอ็กซ์ กำลังสองส่วนด้วย x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่ามันอยู่ในรูปแบบ ศูนย์ ส่วน ศูนย์ หรือ infinity ส่วน infinity หรือไม่นะคะ แทนค่าลงไปเลยค่ะ ห้า คูณ ศูนย์ บวกบวกกับ สอง คูณ ศูนย์ ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย ศูนย์ นะคะ ก็จะได้ ห้า คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ บวก ศูนย์ กำลังสองคูณ สอง ศูนย์ บวก ศูนย์ ก็จะได้ ศูนย์ นะคะ ข้างล่างก็จะเป็น ศูนย์ ก็อยู่ในรูปของกฎของโลปิตาลนะคะกฎโลปิตาลบอกว่าถ้าอยู่ในรูป ศูนย์ ส่วน ศูนย์ ดิฟ ดิฟเศษหารดิฟส่วนได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะ ลิมิต ห้าเอ็กซ์ บวก สองเอ็กซ์ กำลังสองส่วนด้วย x นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์นะคะ ดิฟเลยค่ะ ดิฟ ห้าเอ็กซ์ บวก สองเอ็กซ์ กำลังสองส่วนด้วย x dx นะคะ ก็จะเท่ากับลิมิต ดิฟ ห้าเอ็กซ์ ได้ ห้า ดิฟ สองเอ็กซ์ กำลังสองได้ สี่เอ็กซ์ นะคะ ดิฟ x ได้ หนึ่ง นะคะ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์ก็จะได้คำตอบเลยนะคะว่า ห้า บวก สี่เอ็กซ์ แทนค่าลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ ห้า บวก สี่ คูณ ศูนย์ นะคะ
คำตอบก็จะได้ห้านะคะ